ค่ะวันนี้นะคะเราน่ะ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีอวกาศค่ะ เทคโนโลยีอวกาศนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะ โดยใช้ในการสำรวจอวกาศเนี่ยมากมายเลยทีเดียว เทคโนโลยีอวกาศนะคะ มีดังนี้นะคะหนึ่งเลยกล้องโทรทัศน์นะคะ กล้องโทรทัศน์เนี่ยสามารถส่องวัตถุที่อยู่ไกลได้ค่ะ นะคะ กล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลนั่นเองนะคะ เป็นประโยชน์นะคะในทางดาราศาสตร์อย่างมากเลยทีเดียว 3นะคะก็คือดาวเทียมนะคะ ดาวเทียมเนี่ยคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้ไปโคจรโลกนะคะ โดยใช้แรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองค่ะ 4นะคะจรวดนะคะจรวดเนี่ยเป็นยานพาหนะนะคะที่ส่งยานอวกาศหรือดาวเทียมนะคะ ขึ้นไปบนชั้นอวกาศนั่นเองค่ะ นะคะยานอวกาศนะคะ ยานอวกาศเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เพื่อใช้ในการเดินทางไปสำรวจอวกาศนั่นเองค่ะ นะคะก็คือสถานีอวกาศนะคะ สถานีอวกาศเนี่ยก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เพื่อที่จะไป อาศัยอยู่เป็นเวลานานๆนั่นเองค่ะ เกตวิทย์น่ารู้นะคะ วันนี้นะคะจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องกระสวยอวกาศนั่นเองนะคะ กระสวยอวกาศเนี่ยเป็นยานอวกาศนะคะที่สามารถนำมา ใช้ใหม่ได้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราเนี่ยก็ขอจบเรื่องเทคโนโลยีอวกาศไปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องหินนั่นเองค่ะบ๊ายบายนะคะ เจอกันเรื่องหน้าค่ะ